มีเบาหวานขึ้นแล้วก็ท้องเสียไปสองสามรอบครับ
เบาหวานขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เหรอ เขาเคยได้กินยาหอมมั้งหรือเปล่า
กินค่ะแต่คงจะไม่มากค่ะ
กินไม่มาก
ค่ะ
กินยังไง
เอ่อโยมให้ไปขวดนึงกินเมื่อเช้าก็ยังกินอยู่
ยาหอมไม่ขวดเหรอ
ไม่ใช่ ละลายน้ำให้
ไม่
มันต้องกินเช้ากลางวันเย็น อยู่ตรงนี้บ้างนะ
เอาเก้าอี้เข้านั่ง
ไปดูของให้ของบ้านด้วย
เอาไปชงยาหอมมาดีกว่า
ซิติปะปะแกทรงตัวไม่ได้หลวงพ่อแล้วพูดก็ไม่ค่อยชัด
ทรงตัวไม่ได้แล้วเอาหน้านอนนั่งไปเถอะมาเถอะมา
นอนนะคะนอนนะคะ
ฮะ
เขาเขาไม่มีแรง
นอนก็ได้นอนก็ได้เขา
ลิกจะเห็น
เขา
หมอน
ไม่เป็นไร
เขาไม่มีแรงค่ะหลวงพ่อ ลิ้นจุกปากแล้วพูดไม่ได้แล้วปากเบี้ยว
ลิ้นจุกปากแล้วครับ พูดไม่ได้ครับ
เหรอ
เขาเคยวางยาสลบแล้วก็สี่วันฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ตุกตัวแบบนี้
ใครเคยวางเขา
ที่เมืองนอกเนี่ยค่ะ
ที่ไหน
ที่เยอรมันค่ะ
โรงพยาบาลเหรอ
ค่ะ
วางยาสลบเลยเหรอ
ค่ะยังพอเขาฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้สึกตัวก็มีอาการคล้ายๆนี่แหละค่ะ
การแบบนี้เหรอ
ค่ะนี่ก็กลัวจะเป็นเออเขาเรียกอะไรนะ
เพราะเป็นเบาหวานใช่ไหม
ค่ะเบาหวาน
เบาหวานนี่เป็นมานาน
เป็นมานานแล้วค่ะเมื่อวานนี้สองร้อยวันนี้ร้อยเก้า
อ๋อ
สองร้อยใช่เหรอ
สิบเจ็ดค่ะ วันนี้ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วเขาเวียนหัวเขาทรงตัวไม่ได้ก็จะล้ม
ถึงเวลาส่งเด็กด้วย ครบวันด้วยแม่
ครบวันครบวันส่งเด็กด้วยครับ
ครบวันครบวันวันที่สิบเก้าเขาจะส่ง
วันนี้เหรอ
สองวันมาแล้วอ่ะท่าน
สองวันมาแล้วครับ ยังไม่ได้ส่งใช่ไหม
ยัง ยัง
ยังค่ะยังค่ะ
ยัง
แล้วพอครบแล้วก็
เอาเด็กน้อยเอ๋ย ตั้งใจฟังให้ดี เอาบุญของหลวงพ่อไป บารมีที่ได้สร้างมา
พอดีว่าชุดนี้แกแกนึกว่าแกป่วยไงสูงวันใช่ไหม
สะสมมา บุญได้ทำมาบำเพ็ญเพียรมา ขอให้เด็กทั้งหลายที่อยู่ในร่าง ของโยมนี้ ได้บุญได้กุศลแล้ว เป็นเด็กแข็งแรง เด็กมีเรี่ยวมีแรงอิ่มหนำสำราญสติปัญญาแหลมคมมีบุญมีบารมี จิตใจผ่องใสให้กระชุ่มกระชวยให้มีสติปัญญาให้เป็นผู้มีความสุขและไปเกิดได้แล้วเอาบุญหลวงพ่อไปแล้วออกจากร่างนี้ไปได้แล้ว ขอให้หายขอให้ฟื้น ขอให้เป็นปกติเอาบุญไปแล้วเขาตั้งใจบวชให้แล้วอย่าได้มี ความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทใดๆเลยเอาบุญของหลวงพ่อไปเด็กน้อยทั้งหลายได้บุญได้กุศลมากมายมหาศาลแล้วให้ออกจากร่างนี้ไปด้วยเถิด หายเบา
สาธุ
โล่งโปร่งเบาหายสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ใครไปชงยา ยาหอม ยาหอมหลวงพ่อไปชงยาหอมมา แก้วตรงที่ชงกาแฟนะแม่ มีน้ำร้อนอยู่
วันหลังอ่ะกินยาหอมอ่ะ กินแบบ อย่างนี้เลยดีกว่า
แม่ต้องไปผสมน้ำแม่
กินถ้วยเดียวทีเดียวเงี้ย
แบบเนี้ย
กินวันละสามครั้ง เข้าใจปะ อย่าไปกินคาราคาซัง อย่าไปผสมน้ำขวดนี้แล้วกินงี้เหรอ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้หรอก กินทีเดียวปุ๊บไปเลยเข้าใจปะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวหมดหมดแล้วมาขอ
เดี๋ยวดีขึ้นสาธุ
แม่ก่อน นี่นี่
อ๋อ ไปยาหอมหลวงพ่อ
หลวงพ่อขอยาหอมซองหนึ่งครับก็เชิญครับ พอแล้ว มันช้อนชาลง
พ่อก็ลุกเริ่มไหวไหม
พ่อลุกไหวไหม
เอา
น้ำอุ่นไหมน้ำร้อน
น้ำอุ่นหรือเปล่า
น้ำร้อนอยู่ค่ะ
อุ่นค่ะ อุ่น
ลองแม่ลองนั่งดู
ร้อนเกินไปป่ะ
อุ่น
อุ่นๆน่ะ
มันอุ่นใช้น้ำธรรมดาลง
ร้อน
น้ำธรรมดา
ไปแล้ว
ใส่ใส่น้ำธรรมดาไปแล้วเมื่อกี้ใส่น้ำมนต์ไปแล้ว
ร้อนเกินใช่ไหม ร้อนไม่เอา เติมน้ำไปอีกหน่อยหนึ่ง
เติมน้ำอีกนิดรู้สึกจะร้อน Papa, kannst du aufstehen? Trink Medizin von หลวงพ่อ Trink mal leer, ja? Medizin
นั่งยังไงก็ได้ขัดสมาธินั่งยังไงก็ได้นั่งตามสบาย ฟรีสไตล์ you sit freestyle
Oder willst du sitzen?
ไม่เป็นไรให้เขานั่งล่างนี่แหละเธอเธอออกมาหน่อยนึง ให้เขายืดขาให้สบาย
เยอะ ไอ้
โอเค Trink mal leer.
ยืดไปเลยเออ
Mal leer.
ไอ้อ้นพิงไว้ให้เขาพิงไว้
ครับ ครับผมอ่ะพิงมาได้
ต้องพิงกับเขา
นั่งไว้ให้เขาพิงไว้เออ
You didn't flinch.
ไม่เป็นไร
Guck mal hier.
ยาหอมไม่มีชุดหนึ่งใช่ไหม
ไม่ยาหอมยังอยู่
ยังมีปิด
โอเค
โอเค มันเป็น
อ่า very good.
อ่าพอแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
กวาดเรียบ
เอาอีกนิดเอาให้หมด
อ่าเอาน้ำ
อ่าพอแล้วพอแล้ว
เพราะว่ามักมาแล้วมักมาแล้วเป็นคนหลวงพ่อมาดู
ทุกหยดมีคุณค่า
ใช่หลวงพ่อ
โอเคโอเค
You okay?
Mach mal deine Schwein abtrocknen. Abtrocknen Schwein.
เอายาหอมให้แม่ไปชมนะคะ
ให้ให้แฟนก็เก็บไว้
ไว้ชงแม่
Ja,
ช้อนชาเหมือนชงกาแฟนั่นแหละครับ
ค่ะ
หมดแล้วก็มาขอ
What yes? It better?
ดีขึ้นไหม
Besser jetzt? ดีนะ อย่าหลวงพ่อให้ที่ medicine หลวงพ่อชอบจะพิซซ่า บอกว่ายาของหลวงพ่อจะช่วยให้หาย โอเคบอยมาหลวงพ่อเย็น
เอาไม่เป็นไรนั่งใจเย็นๆสบายๆ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนไม่เป็นไร
Sit hier nochmal, nochmal sit Papa.
ไม่เป็นไรสาธุเออ เอาพัดลมเป่าเขาหน่อยเดี๋ยวเย็นๆหน่อย
นั่งบอกนั่งสักพักนึงเราก็จะเพิ่งไป
นั่งคุยกันก่อน
นั่งคุยก่อน
Sit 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 Papa. Sit เอานั่งตรงนี้ดีกว่านั่งสบายกว่า
มานั่งใกล้ๆจะได้รับพลังไปด้วย
So noch nah bei
มาอยู่ใกล้ๆเราแล้วเดี๋ยวมันจะมีพลัง
รอย
near nearby Papa.
เนี่ยคือ
ระวังระวังระวังเก้าอี้
ท้องเสียไง
อ๋อ
เนี่ย
Weil give power von หลวงพ่อ
ติดอืม
er hat gesagt. Ja,
เข้าห้องน้ำต้องสองเสียสองสามรอบ
nochmal.
โอเค อยู่ในรัศมีเดี๋ยวดีขึ้นเอง
สาธุค่ะหลวงพ่อ
สาธุ อ่ะตรงไหน
ตัวตัวนี้นะคะที่วางตรงนี้
ดูสิครับที่ผมก็ได้ฟัง เยอะที่เราต้องได้ฟังนะครับ
ไม่ไหวไม่ได้
มีอีก
นี่เขาเหลือกี่วัน
เอ่อของเขานี่จบแล้วค่ะหลวงพ่อ
ของเขาครบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ค่ะจะต้องส่งแล้ว
ของเขาครบแต่ยังไม่ได้จุดธูปส่งครับ
ยังไม่ได้จุดธูปบอกเหรอเด็กไปเกิดแล้ว
แล้วพรุ่งนี้เช้านะคะ
เขาเร็วเหรอ
แม่
ใครพูดภาษาอังกฤษเป็นบ้างไอ้เป็นป่ะ
แม่แหม่มอย่างเดียวเลยครับ
How do you feel?
Five.
Better how many percent?
Mm.
Get it.
หลวงพ่อพูดได้เลย
แม่แหม่มอ่ะแม่แหม่ม
Thirty percent, forty percent.
พูดไทยได้
เออ
Fünf.
หลวงพ่อหลวงพ่อถามว่า
นิดหน่อย
fifty percent how to better
เดี๋ยวโทรศัพท์ให้
Dreißig Prozent oder vierzig, vierzig,
สามสิบสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดีขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
vierzig.
เบาขึ้นนิดหน่อยเอาผ้าเย็นมาชุบ อันนี้น้ำมนต์น้ำมนต์เอามีผ้าป่ะอันนี้ผ้าใช่ไหม
อืม ค่ะ
ถ้าแม่ก็ได้
เอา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 น้ำมนต์เนี่ยทุบไปให้เขาเช็ดหน้าเช็ดตาหน่อย
อ่ะอันไหนใส่กันในมือนะฮะแล้วก็เทนะอ่ะโอเค
เทเข้าไปเลย อ่าเดี๋ยวก็ไปนอนพักจะได้สบายตัว
ขยำขยำ
So Papa, gut mal deine Gesicht.
ถอดแว่นออก มา
Warte, sag.
เช็ดหน้าเช็ดตา
Dein Kopf, dein Haar.
อะไรนะครับ
ไม่ต้องให้ไม่มีหลวงพ่อพูดภาษาไทยโยมแปลให้ก็ได้
อะไรนะ
หลวงพ่อพูดภาษาไทยโยมแปลภาษา
หลวงพ่อพูดภาษาไทยแต่แม่ก็แปลให้ครับ
ค่ะ
โอเค
แม่แม่ไม่รักษา
ได้
อ๋อเอาคุณลูกตา
ผมดูตามนั่น
Wie fühlt dich jetzt, Papa?
Besser.
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
Besser. Die, die.
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
<laughs>
จากหลวงพ่อ Dankeschön, ja?
เออ
อืม ขอบคุณครับมากมาก
สาธุไม่เป็นไรโอเค ตอนแรกอาการเขาเป็นไง
ตอนแรกเมื่อวานนี้ น้ำตาลแกขึ้นสองร้อยแล้วแกก็เวียนหัวอยู่แล้วค่ะแกเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็ก็วันนี้
เออ
โยมก็ไม่ไม่ได้ติดต่อถามดูว่าแกเป็นยังไงบ้างเมื่อเช้าแกก็มาก็ร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็เป็นเวียนหัวมากขึ้นวันนี้ค่ะก็เลย
วิววิวเหรอ
ข่าววิววิวจะล้มนี่แหละแล้วก็ท้องร่วงด้วยเมื่อเช้านี้
ท้องร่วงใช่
ท้องเสียเมื่อเช้าครับสองรอบ
ท้องเสียเหรอ
ครับผม
ค่ะ
สโตมาเออ
Wenn du fühlen musst du schnell sagen, weil,
ตอนนี้โอเค
weil
Nee,
ยังท้องเสีย
ท้อง
ich besser die Bauch jetzt
ja, besser.
โอเค
nicht mehr schmerzt, ja?
Mal.
บอกว่าถ้าท้องปวดท้องให้บอกเร็วๆเพราะรีบตะกี้นี่ไม่ทัน
อ่า ก็เพราะว่ามันมีเปิดเสื้อเปิดอะไรอยู่
ใช่นั่นแหละจะพาแกไปอาบน้ำ
Ich kann auch wieder besser sprechen.
เปลี่ยนชุดใหม่ก็ได้ครับแม่
ค่ะ
จะได้ดีขึ้น
ดีละ
Und die, die.
เออปากเขาดีคันเรียก besser lesen
Hm.
ตะกี้ปากเบี้ยวหลวงพ่อพูดไม่ได้เลย
ตะกี้ปากเบี้ยวเลยเห
เมื่อกี้
ค่ะปากเบี้ยวลิ้นคับปาก
รอ
ลิ้นกับปากเมื่อกี้ครับ
พูดไม่ได้
เหรอ
ครับ
โอเค
แกก็ตั้งแต่คืนฟื้นจากยาสลบมาแกก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่หลวงพ่อลืม
ไม่ค่อยปกติเหรอ
ไม่ค่อยปกติแกลืมมากเลยแต่ก่อนแกจำ
เขาไปฉีดไอ้ไอ้ยาสลบด้วยเหตุผลอะไร
อ๋อแกไปผ่าตัดเขาเรียกเลยนะ เอ่อ
ต่อมลูกหมาก
ผู้ชายค่ะต่อมลูกหมากไปผ่าตัด
ตอมลูกหมากอ๋อ
ทีนี้เขาไปฉีดยาสลบเกินหรือยังไงเพราะน้ำหนักแก โยมก็ไม่เข้าใจค่ะแกฟื้นขึ้นมาสี่วันแกจำอะไรไม่ได้ไม่รู้จักใครเลยค่ะ
เหรอ
เขาฉีดหรือว่าเขาบล็อก
สี่วัน เขา Spritz ja Narko Spritz oder Nas die Nase die Narkose Gedurft oder Spritz Narkose
หืม
Also
in Deutschland die Narkose Einnahme wie hat er gemacht?
gar nicht. War gespritzt haben
บล็อก หลังอ๋อ
อ๋อใส่ใส่เข้าไปทางเลือดนี่แหละค่ะ
sie
ฉีดเข้าไปใน
อ๋อ
ค่ะ
เส้นเลือด
แสดงว่าฉีดไปในเส้นเลือดเลย
ค่ะ ก็แกธรรมดาแกก็หลับง่ายอยู่แล้วทีนี้อาจจะใส่มากเกินไป
ใส่เยอะเกิน
ค่ะโยมคิดว่าอย่างนั้น
เลยหลับมาตื่นขึ้นมาจำใครไม่ได้เลย
สี่วันนี้ไม่รู้จักใครเลยนึกว่าคนก็นึกว่าแกเป็นอัลไซเมอร์เลยค่ะไม่จำอะไรเลย
ไม่ใช่แต่ว่าจำไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาแกก็ ลืมลืมธรรมดาแกเรียนหนังสืออะไรก็เรียนของแกเองค่ะ
ปกติเขาทำอาชีพอะไรจ๊ะ
อ๋อเขาเป็นเอ่อ เอ่อ Management Analyst บริหารธุรกิจของทหารอเมริกัน
Management เหรอ
ค่ะ
เขาเป็นคนอเมริกันเหรอ
เป็นคนเยอรมันแต่ทำงานให้รัฐบาลเยอรมัน
เป็นคนเยอรมัน แล้วไปบริหารเกี่ยวกับธุรกิจอะไร
เอ่อ ทหารของแต่
ทหารเหรอ
ทหารของอเมริกันที่อยู่เยอรมัน
เป็นทหารเหรอ
เขาไม่เป็นค่ะแต่เป็นพลเรือนพลเรือน
เข้าใจเป็นผู้บริหาร
ค่ะค่ะ เขาตำแหน่งเขาสูงมากถ้าเป็นถ้าเป็นคนอเมริกันเขาได้ ซี แปด แล้วแต่ว่า
เขาได้ citizen แล้ว
เขาได้ ซี เจ็ด แต่แต่เงินเดือนได้ ซี แปด ค่ะ
นี่หรือได้สี่แปดถือเป็นข้าราชการของอเมริกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ของเยอรมันค่ะไม่ไม่ใช่ข้าราชการค่ะหลวงพ่อพลเรือนค่ะ
ของเยอรมันเหรอ สรุปแล้วเขายุ่งเกี่ยวกับอเมริกันหรือเปล่า
ก็ก็ใช่ค่ะทำทำให้กองทัพของอเมริกันนี่แหละค่ะ
อ๋อไปทำให้กองทัพอเมริกัน
ที่เยอรมันนี่แหละค่ะ เขาทำอยู่สี่สิบห้าปี
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เป็นผู้ฝึกเลย
คือเป็นพลเรือนแต่ไปทำงานให้กองทัพครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
ครับผม
บริหารบริหารเอ่อ
ภายในองค์กร
ค่ะเอ่อเกี่ยวกับ Person เกี่ยวกับ Personal เขาเรียกอะไรก็ไม่
อะไรนะครับ
เกี่ยวกับ
ระบบ
Personal ภาษาไทยว่าอะไร Personal เนี่ย ก็
person
ก็ก็ บุคคลบุคคล
อ๋อบริหารบุคคลเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เออหน่วยงาน
Personnel
ข้าราชการนี่แหละ
อ่าหน่วยงานนะครับหลวงพ่อบริหารบุคคลในหน่วยงานต่างๆนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า organization ไอ้ control
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเค
Speak my English
ครับ
พ่อต้นก็ได้ยิน
โอเคไอ้ก็ก็ก็ค่อนข้างใช้สมองเยอะอยู่ใช่ไหม
ค่ะเขาก็เก่งค่ะเขาทำอยู่สี่สิบห้าปี
เออ
เจ้านายพวกนายพลพวกนายรักเขาหมดเลยเจ้านายมา
เออ
พอเราเข้ามาเจ้านายเข้ามาอยู่สองปีสามปีพอกลับก็ต้องให้ใบ
นี่ก็แสดงว่าเก่งเรื่อง
เก่งค่ะ
อะไรวะ psychology เขาเรียกอะไรวะ
management
เขาเรียกอะไรไอ้ปรัชญากับไอ้จิตวิทยาคืออะไร
Philosophy Philosophy กับ Psychology
philosophy
เออ
เขาก็จะเป็นคนเก่งเรื่อง philosophy ใช่ไหม
โทรไปเจ้าไหนรับ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แม่
philosophy
ที่
อืม
ใช้
โทรศัพท์กันเลย
เจ้านายรักค่ะหลวงพ่อที่บ้านนี่มีประกาศนียบัตรหลายใบเลยของ
เลยต้องนั่งเดาเลยครับผม
เหรอเขาเป็นอาจารย์ใหญ่เลยใช่ไหม
ลูกนายพลให้เขาไว้ ไม่ไม่อาจารย์ใหญ่คือทำงานนี่แหละแต่ว่าเขาทำงานดีเจ้านายรัก
อ๋อสาธุ
เขาทำดีเพราะว่าทำให้องค์กรรักกัน
ได้
ค่ะค่ะ
เจริญเติบโต
ค่ะ แล้วเขาซื่อสัตย์ด้วยนะคะหลวงพ่อ
ฮะ
เขาเป็นคนซื่อสัตย์ในองค์กรด้วยค่ะ
ถ้าไม่อยากปวดไม่อยากเจ็บต้องมา
ไม่
เป็น
ไว้หน่อย
เขาเป็นคนซื่อตรงว่างั้นเถอะเนาะ
ท้องฝั่งเหรอ
โอ้เอาก็แล้วแต่เขางั้น
ไม่ใช่ให้ทหารนี่แหละเขาซื่อตรงทำงาน
ตัวตัวไปตัวเขา
ตอนนี้อย่าเพิ่งให้ใช้สมองมากเพราะว่า
อ๋อโอเค
พอเขาเพิ่ง
อยู่ในช่วงที่
ได้ค่ะ
อยู่ในช่วงที่ต้องการพักผ่อนรีแลกซ์
ค่ะ
โอเค
เขาเรียกอะไรนะรีแลกซ์สมอง
ไม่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 ต้อง
พักผ่อนสมองอ่ะ
ไม่ต้องไปใช้ความคิดมาก
ไม่มีที่นอนให้เขาฝั่งนี้
ให้เบาๆ
Mm.
ตอนนี้
ไม่ได้ไม่ต้อง
ตอนนี้สมองโล่งหรือยังเบาขึ้นหรือ
ไม่
ยัง
How you feel? How your brain is lightened? Is lightened yet your brain
Yes,
lighten up?
yes, it's
ครับเบาครับโล่งครับ
it's more, yeah, it's more more shining, it's more
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โม
more lightening.
อ๋อเบาขึ้นครับโล่งขึ้นครับ
เออตะกี้จะไปหาหมออยู่แล้ว
You were you you were about to be rushed to the hospital.
Mm. Cha cha.
ช้าช้า
เขาไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลก็กลัวค่ะหลวงพ่อ
Mm. Mariochen.
เออ
อ๋อช้าช้าไม่ต้องเร็ว
Come.
ไม่อยากไปโรงพยาบาลอยู่นราธิวาสก็เหมือนกันแกไม่อยากไปแกไม่เชื่อ
เพราะหน่วยงานมันกว่าจะดำเนินการแต่ละอย่างมัน
ดีละ
ค่ะค่ะ
ช้า
อ่าเป็นว่า แล้วเธอเขาจะต้องอยู่เป็นเพื่อนเธออีกใช่ไหม
ถ้าแกสบายก็โยมก็อยากให้อยู่เจ้าค่ะ
ถ้าเขาโอเค
ค่ะ
ไม่มีปัญหาใช่ไหมเขาก็แล้วเขาอยากจะอยู่เปล่า
ค่ะ Möchtest du hier bleiben oder nach Hause, Papa?
Nee, möchte ich hier bleiben.
ก็อยากอยู่ที่นี่ค่ะ
เขาอยากอยู่ที่นี่เหรอ
Yeah, you want to be here longer further.
ยังพูดไม่ดีเลยฟังดูปากแกแต่
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาค่อยดีขึ้นนั่นไหนที่บอกว่าเขาอยากจะไปหาแม่เขาใช่ไหม
อยากอยู่ครับ
เออ
อ๋อ Willst du deine Mutter äh, sind nach deiner Mama? Guck nach deiner Mama, Papa?
Ich habe ein bisschen Angst.
<laughs> Warum? Warum nicht? Du kannst deine Mama, Papa helfen, sehr gut, Papa.
อ่าเขา เรื่องวิญญาณเด็กด้วย แล้วก็ เรื่องเรื่องอาจจะมีเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
น้ำตาลเอ่ยความดันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็ เขาถือว่าเขาหมดคอร์สแล้ว
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการส่งเด็ก
ค่ะ
ต่อไปให้เขาทำใจให้สบาย แบบว่าเอ่อพักผ่อนนั่นแหละ
ค่ะ From now on, you don't have to take the course, the, the retreat too seriously because your redemption is over. From now on, you just do uh, the way you you are pleased, okay? Just take it easily, but still meditate. Not to follow like the morning session, afternoon session, no need to complete everything.
See,
Okay? The strict path is over.
it's over.
ทำตัวตามสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องเหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นนักเรียน
Yeah.
ไม่ต้องทำตัวเหมือนกับว่าเราผิดหรือเปล่า
Yeah.
ให้แบบว่าเป็นธรรมชาติ
You don't have to be worried of whether you are practice according to what we request you or not. Just uh, stay here the way you feel pleased.
Yes. Oh.
Okay, the way you you feel happy,
Okay. Yeah.
you you, you are at ease.
Mm-hmm. Fine. Yes.
โอเค
Up.
แล้วก็อยากนั่งก็นั่งอยากเดินก็เดินไม่อยากนั่งก็ไม่ต้องนั่งไม่อยากเดินก็ไม่ต้องเดินให้เราพิจารณาของเราเองใช่ไหม
You you can consider and select what to do by yourself.
อ่านี่ถือถือไว้ก็สบายสบาย
Super.
เดินไปไหนทำอะไรก็ได้พยายามให้รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติพักผ่อนเหมือนไปเดินอยู่ชายหาดหรือไปเดินอยู่ในในอะไรวะน้ำตกในป่าเพื่อที่จะให้มันผ่อนคลายเนี่ย
So let's say you can spend the time here relaxing yourself. No need to be in the pattern, in the schedule that we uh, make everyone practice accordingly.
I see.
But you can just walk around, just to relax yourself, put yourself at ease, be with the nature, just like you are on vacation at the waterfall, something like that.
I see. To find myself.
So to enjoy yourself here
Mm-hmm. Yes.
from now on.
Oh, fine.
Yeah.
That is happiness.
จะได้สบายไม่งั้น
Goodbye.
So that you will feel a lot more at ease,
Yeah. Alex.
not be like under the schedule, under the strict control.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Satisfying. It's great. I like that.
ชอบครับ
ดีดีแบบนั้นเพราะว่าธรรมะคือธรรมชาติ
Because Dhamma or Dhamma is actually the nature.
Mm-hmm.
It's nature.
เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว
Once we understand the principle,
Mm-hmm.
เราก็จะอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยด้วยใจที่เป็นธรรมชาติและด้วยความผ่อนคลายโดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนคนอื่น
then then we can be or live with anything else naturally without exploiting uh, yourself and others, and also be in neutral, be at ease anywhere.
Oh, fine. Yes, yes, yes.
แล้วก็
Fine.
ตัดความกังวลออกไปด้วย
And get rid of all the concern you have in mind,
I yes.
on all worries that you have.
Yes, forget it. Yes, I forget it. Put it aside.
ผมลืม ผมจะลืมให้หมดครับ
ลืมไปเลยลืมเมียไปด้วย
Forget your wives too.
My.
<laughs>
ไม่ลืมก็ได้แต่อย่าห่วงมาก
Maybe you, you don't have to forget Madam, but don't uh, don't be, be uh, worried about her too much.
Mm. Yeah.
หืม
สี่สิบ
สี่สิบกว่าปี
have
สิ
สี่สิบหกปีอยู่ด้วยกัน
ที่อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
เขาเป็นห่วงตลอด
Yeah.
คือ
ครับ
ไม่ไม่ไม่เคยจากกันนะคะหลวงพ่อแต่ว่าจะจาก
เหรอ ก็ดีเป็นความรักที่ดีแต่ว่าความวิตกกังวลเนี่ย
ค่ะ
มัน
ห่วงกันมาก
มันมันมันเขาเรียกอะไรมันไม่เป็นธรรมชาติ
อ่า
Yes, หลวงพ่อ said love is good, but worries about or concern about uh, someone is not nature, is not natural.
ต่าง คนต่างก็กลัวว่า คนอื่นจะตาย
I see.
ใช่ใช่คือกลัวว่ากลัวว่าเขาจะตาย
I understand.
ตายก่อนเขาก็กลัวว่าโยมจะตายก่อนก็เป็น
ผมเข้าใจครับ
ห่วง
It's with the time, with the time it builds up
อืม
the love. Not, not, not normally, but it builds up because we live together.
เขาเป็นค่ะ
ก็ก็เข้าใจครับ แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ก็ไม่มีปัญหา
That's okay.
ค่ะ ว่า
คือเป็นคนดีอยู่แล้วเป็นคนเขาเรียกอะไรเป็นคนมีเมตตามีความรักมีความห่วงใยแต่ก็อย่าถึงขนาดทำให้เกิดเป็นอะไรอ่ะเป็นความวิตกกังวล
Yeah, it, it, you are a good man.
ก็ปฏิบัติตรงนี้
You have love, you have mercy,
ก็จะรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ยังไงก็
you concern about other person, but but don't let don't let it be too much to become something that you cling to, you you concern about all the time.
Yeah. Yeah.
สาธุ
It is uh,
ก็
yeah.
สบายสบายตามนี้
Yeah, just just do as หลวงพ่อ
สาธุ
just
I feel better now.
said. ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วครับ
Mm.
สาธุสบายใจก็จะดีขึ้น
Mm, สบาย
Maybe you feel good, you your your mind is at ease, so you feel better.
Yeah.
เอาโยมจะถามหลวงพ่ออย่างนะที่อย่าสื่อกรรมให้แม่โยมนี่นะจะสื่อกรรมให้แม่โยมนี่
ดังๆ
เขาอยากจะสื่อกรรมให้แม่เขาครับ
เธอเธอจบไปยัง
จะแบ่งจะแบ่งยังค่ะจะ
นี่ครับพ่อ
นี่เหรอ
แบ่งกับเขาได้ไหมคะ
ก็แล้วแต่เขาก็ได้ก็ไม่มีปัญหา
แม่ของแม่แม่ของพ่อเขาอะครับ
แม่ของโยมนี่แหละค่ะ
อืมอ๋อ
ของแม่ของแม่ตรงนี้เหรอ
เขาเขาเขารักแม่ของเธอใช่ไหม
รักมากเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าก็
แบ่งได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยววันไหนที่เขาสื่อ
ถ้าจะจบรูปนี้ก็จบแล้ว
แม่เขาจบแล้วเขาจะสื่อต่อครับ
จบแล้วเขาสื่อก็ได้
แล้วของพ่อเขามีปะ
คะ
ที่แม่บอกว่าวันตอนนั้นที่ว่าพ่อเขาจะสื่อเรื่องอะไรนะ
ค่ะ จะซื้อเรื่องแม่โยม
อ๋อ แล้วหลวงพ่อพรุ่งนี้ถ้าพ่อเขาจะจุดส่งวิญญาณต้องให้แม่แหม่มพา นั่นหรือเปล่าเพราะมันเป็นภาษาไทย
ก็ด้วยได้
อ๋อเรามีมีแปลภาษาอังกฤษไว้ครบหมดแล้วใช่
<laughs> มีแล้วใช่ไหมอ๋อ
น่าจะอยู่ในเซตนั้นแหละ
อ่าอ่าอ่า
น่าจะอยู่ในเซตเอกสาร I think the the wordings for the end ceremony, the ending ceremony is in that set of papers.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, please check. If not, I can print a new set for you. Everything was done,
I
translated.
Mm-hmm.
Can you go back and recheck
Yes.
and let me know if I have to reprint it or not?
Yes, I do.
โอเคเรียบร้อย
โอเค Come
Do you have anything else?
Thank you. บอยมาลงพ่อ come บุญ
Do you have?
สาธุ
Thank you.
ไม่ได้
มาปาทีเอ็นเอา
ไม่เป็นไรค่อยๆเดิน
มาปาทีเอ็นเอา
Walk carefully. Walk carefully, please.
Yes,
Take care.
thank you.
ทำวีบอยลงพ่อ come บุญเจอ
สาธุ
แม่เข้าใจอ๋อ
Thank you very much.
ทำบุญเอาแต่ชัว
แม่สักประมาณสี่โมงแม่ชงให้พ่อเขากินทีนึงยายายาหอม
แล้วก็ทำบุญเจอ จะพาที่ได้ของเลย
หลวงพ่อคะยาลูกหมดค่ะ
ทำบอยมาลงพ่อเลย
ฮะ
ยาหอมหมดครับ
ยาหอมลูกหมด
City
อยากอยากนั่งพื้น
อ่าไม่เป็นไร
อยากนั่งกราบ
จะจะกราบหลวงพ่อจะกราบ
สาธุ
ค่ะขอบพระคุณ
อาโมทนาด้วยอ่า
อุ้ยอืมก้าวหน้าเยอะมาก
คนไทยยังสู้ไม่ได้แล้ว <laughs> กราบยังไม่ถูกเลยคนไทย
สาธุสาธุสาธุ
ต้องพยุงลุกขึ้นมา
โอเค
นี่ครับ
Now you are special student. Okay?
<laughs>
Not under supervision.
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหมไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วใช่ ไหม
No need to go to the hospital anymore.
มา
ไม่ไม่
<laughs>
เขาก็กลัวโรงพยาบาล
รู้สึกปาก รู้สึกปากไม่ค่อยเบี้ยวแล้วนะ
ดีขึ้นแล้ว
ทำอะไรห้อง
เมื่อกี้เบี้ยวนิดนึง
ใช่เมื่อกี้เบี้ยวแล้วก็ลิ้น
ใช่
ได้เซ็ตยา
แข็งจุกปากอยู่
โอเค
กดกดกด
ยืนก็งนเงินงนเงิน
ใช่เดินมานี่งุนเงียนแบบต้องประคองทั้งสองฝั่ง
อืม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 
ให้เขาไปอาบน้ำนอนที่นู่นเนาะเกินมา
ไปพักผ่อนก็ได้ครับ
ไปพักก่อนไปนอนไปนอน
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเพราะว่าเขาท้องเสีย
ค่ะ
อืม
มันมีเปื้อนมีเลอะอะไรเงี้ย
อืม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 
ยกจับได้ไหมคะหลวงพ่อ
ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอนุโลมครับ
ได้ค่ะได้